คุณผู้ชมคะชีวิตของนกขมิ้นที่ค่ำไหนนอนนั่นก็คงจะไม่ต่างจากเด็กกลุ่มหนึ่งที่สังคมเรียกว่าเด็กเร่ร่อนหรือว่าเด็กจรจัดนะคะซึ่งทุกค่ำคืนในเมืองใหญ่พวกเขาจะหาที่หลับที่นอนกันตามใต้สะพานป้ายรถเมล์หรือแม้แต่กองขยะที่น่ารังเกียจที่ซึ่งพวกเขาเหล่านี้เรียกว่าบ้านค่ะ
เด็กเร่ร่อนหรือเด็กจรจัดกว่า 90% คือผลผลิตของครอบครัวที่แตกแยก พ่อแม่หาเช้ากินค่ำ ทำให้ครอบครัวขาดการดูแลเอาใจใส่ ส่งผลให้เด็กขาดที่ยึดเหนี่ยว ประกอบกับสิ่งยั่วยุภายนอก เช่นปัญหายาเสพติด เหล้า บุหรี่ ทำให้เด็กทนต่อสิ่งเร้าภายนอกไม่ไหว จึงเกิดความคิดที่จะแยกตนออกจากครอบครัว นำไปสู่การเป็นเด็กเร่ร่อนในที่สุด หาเลี้ยงตนเองด้วยการขอทาน ขายพวงมาลัย เก็บขยะขาย บางคนต้องเดินเข้าสู่วงจรอุบาทค้ายาเสพติด หรือแม้แต่ขายบริการทางเพศ ปัญหาเด็กเร่ร่อนจึงถือเป็นปัญหาสำคัญที่หน่วยงานต่างๆ พยายามยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ เพื่อให้เด็กเหล่านี้ได้รับการพัฒนา ให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น และได้รับความคุ้มครอง ให้รอดพ้นจากการถูกทำร้าย และการถูกล่วงละเมิดทางเพศ และเพื่อให้เป็นไปตามรัฐธรรมนูญแห่งราชอาณาจักรไทย พุทธศักราช 2550 มาตรา 52 ว่าด้วยเด็กและเยาวชนมีสิทธิ์ในการอยู่รอด และได้รับการพัฒนาด้านร่างกาย จิตใจและสติปัญญา ตามศักยภาพในสภาพแวดล้อมที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงการมีส่วนร่วมของเด็กและเยาวชนเป็นสำคัญ และพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็กพุทธศักราช 2546 มาตรา 32 หมวด 3 ว่าด้วยการสงเคราะห์ที่ระบุว่าเด็กเร่ร่อนหรือเด็กกำพร้า และเด็กที่ถูกทอดทิ้งหรือพลัดหลง ต้องได้รับความช่วยเหลือเป็นพิเศษจากรัฐ
สาเหตุที่ออกมาเร่ร่อนเคยทำวิจัยเรื่องนี้อยู่ ก็มีปัจจัยที่ทำให้เด็กมาเร่ร่อน ก็ปัจจัยเรื่องครอบครัวนะคะ เพราะฉะนั้น ก็เป็นเหตุหนึ่งที่ให้เด็กออกมาเร่ร่อน อีกส่วนหนึ่งเป็นตัวแรงจูงใจนะคะ แรงจูงใจ อันที่หนึ่งเรื่องความเป็นรักความเป็นอิสระของเด็ก เด็กธรรมชาติของเด็กเนี่ยอยากเห็นอยากรู้อยากเห็น เพราะฉะนั้นเด็กก็จะออกมาเร่ร่อน อันที่สองเป็นเรื่องของเพื่อน เห็นเพื่อนออกไปก็อยากตามไปบ้างและอันที่สามค่อนข้างสำคัญมากก็จะเป็นแรงจูงใจในเรื่องของรายได้ ออกไปเป็นเด็กเร่ร่อนเนี่ยคำว่าเร่ร่อนเนี่ยอาจจะหมายถึงมีอาชีพด้วยนะคะ อาจจะเก็บขยะ อาจจะ ขายทอฟฟี่ขายลูกอมขายพวงมาลัยหรืออาจจะไปรับจ้างเข็นของ
ครูนางครูข้างถนนจากมูลนิธิส่งเสริมการพัฒนาบุคคลในพระอุปถัมภ์กว่า 10 ปีแล้วที่เธอทุ่มเทแรงกายแรงใจและจิตวิญญาณทั้งหมดเพื่อเด็กเร่ร่อนเหล่านี้ครูนางยืนยันกับเราว่าเด็กเร่ร่อนหรือเด็กจรจัดไม่ใช่ปัญหาของสังคมอย่างที่ทุกคนคิดหากแต่เราใช้ใจมองพวกเขาอย่างเข้าใจให้ความรักความอบอุ่นเป็นเครื่องเยียวยาไม่นานเด็กเหล่านี้ก็จะสามารถกลับไปมีอนาคตที่สดใสไม่ต่างจากเด็กทั่วไปได้อย่างแน่นอน
ค่ะถ้าพูดถึงการเป็นครูข้างถนนที่ทำงานกับเด็กเร่ร่อนนะคะ อันดับแรกเนี่ยเราต้องมีใจ ส่วนใหญ่ที่สังคมมองว่าเด็กกลุ่มนี้เป็นเด็กที่ก่อปัญหากับสังคมแต่คุณนางคิดว่ามันไม่ใช่ค่ะเพราะว่าเด็กกลุ่มนี้ส่วนใหญ่เกิดจากปัญหาครอบครัวค่ะแล้วก็ถ้าลึกๆแล้วถ้าได้สัมผัสปัญหาของเด็กอ่ะ มันค่อนข้างที่จะหดหู่ใจนะคะ ค่ะ
คุณผู้ชมคะ ถึงแม้ว่าในที่สุดแล้วพวกเขาจะไม่สามารถเรียกคืนความอบอุ่นของครอบครัวกลับมาได้นะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าอนาคตของพวกเขาจะดับลงไปด้วย หากทุกคนในสังคมนั้นหยิบยื่นโอกาสให้กับพวกเขา ซึ่งก็คงทำให้ผ้าสีเทานั้นกลับมาเป็นผ้าสีขาวได้อย่างไม่ยากค่ะ
คือตัวตนบนศักดิ์ศรี คือความหมายบรรดามี คือวิธี แห่งความเป็นคน